ไปชมรถเก๋งส่ง 4,000 กว่าบาทกันนะครับ รถเก๋งส่งเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้อีกหนึ่งคันครับสำหรับรถเก๋งนะครับ เราไปดูตัวรถกันดีกว่านะครับ คันนี้เลยครับ Mazda 2 นะครับ ใครชอบ Mazda 2 นะครับ ติดตามคลิปนี้ได้เลยครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ออกรถ0 บาทกับ Mazda 2 คันนี้นะครับ Mazda 2 1.5 Sport Spirit นะครับ รถปี 2012 นะครับ รถปี 2012 คันนี้นะครับ จัดให้เลยครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ออกรถวันนี้นะครับ ปีหน้าค่อยผ่อนนะครับ ออกรถวันนี้ปีหน้าค่อยผ่อนนะครับ ส่งเบาๆครับ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถเก๋งเกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานกันนะครับ รถเก๋งเกียร์ออโต้ได้เป็นตัวทรงแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะครับ สีขาวหล่อๆอย่างนี้เลยครับ มาพร้อมกับชุดแม็กแต่งนะครับ1ชุดนะครับ จัดให้เลยครับ เข้ากับตัวรถมากนะครับ เก๋ง5ประตูนะครับ ท่านใดที่อยากได้รุ่นนี้นะครับ เอาไว้ใช้ทั้งงานทั้ง1คันนะครับ แล้วก็ส่งเบาๆแบบนี้นะครับ ก็เข้ามาดูรถกันก่อนนะครับ ที่เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ รถสวยมีบริการหลังการขายให้ทุกคันนะครับ ตัวนี้นะครับภายในก็จะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำแบบทูโทน2สีนะครับ อย่างนี้นะครับ มีลวดลายแล้วก็ขอบข้างเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะพวงมาลัย3ก้านหุ้มด้วยยูนิเทมีมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 140,000 นะครับ เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ CD MP3 นะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะ ก็น่าใช้นะครับ รถส่ง 4,000 กว่าบาทนะครับ รถเก๋งส่ง 4,000 กว่าบาท ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถ ซื้อรถคันนี้ได้นะครับ นี่ครับด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลัง สวยสภาพดีครับ กว้างด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายอย่างนี้เลยครับ ด้านท้ายกว้างๆนะครับ เอาไว้เก็บสัมภาระด้วยนะ ตัวนี้พับเบาะได้นะครับ นี่เวลาเราพับเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขยายพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ Mazda 2 เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของรถ Mazda เลยครับที่ น่าใช้ครับ ตั้งแต่ปี 2010 2011 2012 ครับ น่าใช้ทุกปีนะครับ เพราะว่าขับสนุกนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คนใช้งานจริงเขารู้กันนะครับว่า Mazda ตรงนี้ขับสนุกนะครับ เป็นรถที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ใช้งานคล่องตัวนะครับ ไม่ว่าในเมืองหรือว่าจะ เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ที่เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Don't care about no price for my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it. Promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you ride.